นางตานีนี่ นางตานี หลบหยังอยู่นี่
มาถ่าผู้บ่าวจ้า
แวบท้องนะแม่
มี 3 เดือนนะคะ
พ่ออยู่ไสปะเนี่ย
ยาแม่มันนับบ่ได้ค่ะ
เอาไปแม่นี่ก็ได้ นางตานีหน่อยเนี่ย เว้ย สุดเนี่ยธรรมดาเลย
อีจอนฟอน กระเป๋าอยู่ไสอีจอนฟอน
กระเป๋าบ่มีค่ะ บ่แล้วมาดาว
โอ้ย ฉันอายค่ะ บั้นท้าย 38 นะคะ
อะไร 38
บั้นท้ายค่ะ
ส่วนบน
แอว 39
วันละลงล่าง
หน้าอก
36
10
ลงมาอีก
หำ 2 โลค่ะ
เอามีนำเขาอีกใช่ปะ
นี่ค่ะ
โอ้ย นึกว่าแฮวแล้ว ไปทางไหน
สิมาหาผู้บ่าว จอบแมนอยู่กกกล้วย ใกล้กูติเชิงกกกล้วยแล้วล่ะค่ะ
เดี๋ยว ผู้บ่าวเห็นหน้าปั๊บเนี่ย ย่านแล่นเข้า
โอ้ย จูงสันเลยแหละค่ะ
จูงเธอแล่นเหรอ
จูงเขารีสอร์ทนะคะ
เลิศเชิด เลือกได้ มือยายเห็นได้ไหมเนาะคลิปนี้
อีจอนฟอน
โอ๊ย
อ่อนอ้าย
มันก็เขาห่มตัว
มื้อนี้นางสิมาถ่าย MV ให้ลูกจ้า
เอามีลูกเลยบ่
มีค่ะ
กระเทยมีลูกก็มีติ
มีจ้า
ปกติกระเทยของบ่แข็งแม่นบ่
เพลงโควิดค่ะ โควิดเซามาเด้ากันเนาะ
เด้าให้เบิ่งแด่
โควิดเซานะมาเด้ากันเนาะ เนาะ
โควิดเซามาเด้ากันเนาะ
เอาเด้าดีๆ นะ
ปอบนี่เอาส่วนเอือกเด้าเว้ย
ไว้ซ้ำนี้
โควิดเซาจะมาเด้ากันเนาะ มื้อนี้ติดตามในเด้อค่ะ เพลงน้องเฮงเฮง โอ้ กูยันฮู้จักว่าพ่อเป็นกระเทยเด้เนาะ โควิดเซาจังมาเด้ากันเนาะ
เซาได้เซา
ค่ะ โควิด โอ้ ฮู้จักเซาจักเทื่อ ฮู้จักบ่ มันแดกสร้อยแดกแหวนกูหมดแล้ว โควิด มื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดเพลง ถ่าย MV เพลงของลูกชายค่ะ
บ่แม่นน้องชายติ
ลูกชายค่ะ
อ๋อ
หลาน หลานค่ะ
เออ คันค่ะ คืออยู่ <laughs> โอ้หนัก
ก็ต้องขอเบอร์นางเด้อค่ะ FC นางบ่ให้ไผนางรักเดียวใจเดียว
โอ้มีน้ำเขาอีกบ่
นี่ ลองเบิ่งบ่ล่ะค่ะ
บ่ได้เอาแล้วเกรงใจ โอ้เบิ่งหน้าใกล้ๆ
ในลองเบิ่งก็สิ ฝันเห็นพุ่นเด้
ว่าย่านฝันร้ายบ่เอาหรอก
อย่าลืมติดตามในเด้อซอยเสียซอยเป็นกำลังแห่งใจให้น้องเฮงเฮงเด้อค่ะ เบิ่งแต่พอกับซ้ำนี่ล่ะค่ะลูกสิจำได้นะคะ
โอ้
และบทเป็นกระเทยขาว เต้นอาหาร
ระบบกระเทยเฒ่าแต่ยังบ่ได้เฒ่าเทื่อบ่
บ่แล้ว คนคือสันนี่จังไดจังสิเฒ่าเป็นนะคะ เพิ่นกำลังตั้งกองอยู่ค่ะ
กองหยัง
กองทาย
โอ้นึกว่ากองบวช
จ้า
ศิลปินครับ สายัณห์ วันรุ่งครับ
โอ้ยกูอยากอายดิ
ตอนนี้แต่ว่าศิลปินอยู่ทั้งรถครับบ่ลงมาครับเป็นบ่ลงครับ
ศิลปินนี่คือทนุถนอมศิลปินอยู่ในไทยค่ะทนุถนอมไว้คือเปลือกไข่
วันนี้เอาเสื้อให้คุณลุงใส่ ร็อกตะปุด
นี่คือถ่ายเบื้องหลังและเบื้องหลังอยู่
มาด้วย
อันนี้อีหยังกีฬานี่
ด้วยกัน
น้องดาวน้องดาวคุณลุง
ครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายเบื้องหลังให้พี่น้อง